มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์วิชา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่วงเวลาเดิม 8:35 น.ถึง 9 นาฬิกานะคะ วันนี้ดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และก็แน่นอนว่าจะมีเรื่องราวนะคะ ความเคลื่อนไหวหรือจะเป็นข่าวสารกิจกรรมโครงการต่างๆที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มานำเสนอกันเป็นประจำค่ะช่วงนี้นะคะเราจะขอนำเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยนะคะ กับช่วงรอบรั้วมอ.ค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ
เอาละค่ะนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านะคะได้รับเกียรตินะคะจากรองศาสตราจารย์ดร.ชาครประพรหมนะคะหัวหน้าโครงการวิจัยการจัดตั้งหน่วยเร่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์พหุวัฒนธรรมชายแดนใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อขับเคลื่อนอัตลักษณ์ผ้าบาติกงานหัตถศิลป์ชายแดนใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะก็วันนี้ประเด็นโครงการที่เราจะร่วมพูดคุยชื่อก็อาจจะยาวนิดนึงอย่างที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่แต่ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจนะคะของโครงการแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะที่วันนี้เนี่ยจะขอเรียนถามอาจารย์นะคะคงจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของที่มากันก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์
ชื่อยาวมากครับ ครับ ครับ
ว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะมีที่มาโครงการอย่างไรคะ
ได้ครับได้ครับจริงๆโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ทางบพขนะครับเปิดรับ
ค่ะ อืม
ทุนจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยครับที่ทำงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็ส่งเรื่องมาทางมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งเข้ามาที่สำนักวิจัยและพัฒนาก่อน
อืม ค่ะ
ครับคราวนี้สำนักวิจัยพัฒนาเนี่ยก็เลย ลองควานหานะครับก็คือหา ว่าเอ้ยมอเราเนี่ยทำอะไรกันมาบ้าง
อืม อืม
นะครับทำอะไรกันมาบ้างเราก็เลยมาพบว่า
ค่ะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยก็เคยทำงานที่มีผ้าบาติกหรือมีสถาบันของตัวเองอยู่แล้วที่ปัตตานิต้า
อืม ค่ะ
ที่ดูแลแล้วก็ให้องค์ความรู้ทางด้านผ้าบาติกอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้มีการพูดคุยกันในคณะทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์หลายๆคณะนะครับโดยที่มีเจ้าภาพก็คือทาง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สุนทรซึ่งเป็นรองอธิการบดีเนี่ยนะครับก็
อืม
เราพบว่างั้นเราควรนำเสนอสิ่งที่เรามีนี่แหละ
ค่ะ
กับแหล่งทุนก็คือทางบพข
อืม
นะครับก็เลยมีการเรียก คณะทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์หลายๆคณะเลยครับทั้ง ศิลปกรรมศาสตร์คณะทางด้านมนุษยศาสตร์แล้วก็คณะวิทยาการสื่อสารมาพูดคุยกันว่าเอ้ยเราจะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
นำเสนอ เรื่องขององค์ความรู้ทางด้านผ้าบาติกนี่แหละนะให้กับทางแหล่งทุน
อืม
ครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโครงการวิจัยชุดนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นในส่วนของโครงการนะคะที่เป็นความการผนึกกำลังกันนะคะของทั้ง3หน่วยงานใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คณะเลยนะคะที่มีการร่วมกันในส่วนของโครงการในครั้งนี้แล้วก็ที่มาอย่างที่บอกนะคะแล้วเมื่อมาร่วมพูดคุยกันแล้วเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็มีเรื่องของโครงการนี้ขึ้นมานะคะพูดถึงแนวทางต่างๆนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมนะคะ
ครับ อืม
มีในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า เป็นต้นทุนอย่างไรบ้างที่จะได้นำต่อยอดต่อไปค่ะ
อืม ครับ จริงๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับเราเห็น ผู้ประกอบการที่ทำผ้าบาติกเนี่ยเยอะมากครับแต่ว่าเราไปพบว่ามีผู้ประกอบการหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
แหล่งหลายๆท่านหลายๆชุมชนเนี่ยก็เอาอัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยมาออกแบบเป็นลวดลายผ้าบาติก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอย่างเช่น ในปัตตานีเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมีผู้ประกอบการหลายๆคนที่ ไปเอา ลวดลายจากกระเบื้องเคลือบหรือเครื่องปั้นดินเผาที่เจอในทะเลอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับแล้วมาออกแบบเป็นลวดลายผ้าบาติกของตัวเอง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่ง ผมมองว่า ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ย3จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
มีอัตลักษณ์ที่ควรจะนำเสนอ ให้กับ บุคคลภายนอกหรือทั้งประเทศเนี่ยได้รับรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอัตลักษณ์ที่มันน่าสนใจนะที่ไม่ใช่เป็นลายดอกไม้ลายอะไรที่มันมีอยู่ตามปกติธรรมดานะครับก็เลยคิดว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะสื่อสารทุนวัฒนธรรมเหล่านี้
ค่ะ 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 อืม
ไปยัง บุคคลภายนอกหรือนอกพื้นที่ให้ได้เห็น
ค่ะ
เราอยากจะให้ผ้าบาติกของเราเนี่ย เป็นเหมือนผ้าฝ้ายทางเหนือ
ค่ะ
ที่สามารถส่งขายได้เราอยากจะให้ผ้าบาติกของเราเนี่ย
อืม
มีบทบาทหรือ มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง เหมือนผ้าทอผ้าไหมทางด้านอีสานนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการต่อยอดคือโครงการนี้จริงๆอ่ะคณะศิลปกรรมนะก็เคยต่อได้ร่วมมือกับโครงการของทางท่านรองอรุณีวรรณในทุนบพทมาก่อนนะครับแล้วก็ทางผมเนี่ยก็เคยหยิบมาต่อยอดจากที่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ทางรองอรุณีวรรณเนี่ยได้ทำไว้แล้วแล้วก็มาต่อยอดเพื่อพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการต่อในอนาคตครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะก็อันนี้คือเรื่องของแนวทางที่จะเตรียมที่จะต่อยอดต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของ ขณะนี้เนี่ยนะคะมีการ ดำเนินการนะโครงการต่างๆเนี่ยค่ะอยู่ในห้วงไหนอย่างไรนะคะแล้วก็มีการเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการในส่วนนี้อย่างไรทราบว่าตอนนี้ก็มีเรื่องของการเริ่มนะคะประชาสัมพันธ์นะคะไปยังในส่วนของผู้ประกอบการ
ครับ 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 ครับ
ที่อาจจะมีความสนใจแล้วก็อยากจะมาเข้าร่วมโครงการใช่ไหมคะอาจารย์อืมค่ะ
ครับ อย่างนี้ครับจะบอกว่าโครงการนี้เนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะเปิดรับผู้ประกอบการที่พัฒนาผ้าบาติกแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับเรายังเปิดรับนักออกแบบ
อืม
นักออกแบบในที่นี้คืออะไร
ค่ะ
เราเปิดรับนักออกแบบที่ ทำเซรามิก
ค่ะ
ทำ ไม้วัสดุ ผลิตภัณฑ์จากไม้
ค่ะ
จากแก้ว
ค่ะ
จากกระเบื้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นวัสดุอื่นๆแล้วเราจะพยายามเอาเทคนิคบาติกเนี่ยไปผสมผสาน
อืม อืม
กับ สิ่งที่เขาทำอยู่แล้วหวายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ
เกิดมาเป็น product ใหม่ๆ product ใหม่ๆ
อืม
ที่นอกเหนือจากผ้าบาติกที่เรามีมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผู้ประกอบการที่เราเปิดรับนะครับเดี๋
อืม ค่ะ
ยวค่อยให้พี่เขา ฉายสไลด์ให้ดูนะครับ
อานะคะอาจจะขึ้นภาพขึ้นมาประกอบนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เราเปิดรับทั้งผู้ประกอบการที่ ผลิตภัณฑ์ทำผ้าบาติกอยู่
ค่ะ
กับผู้ประกอบการที่เป็นนักออกแบบ
อืม
ด้วยนะครับเพื่อเอาเทคนิคบาติกเนี่ยมาผสมผสานนะครับให้เกิดเป็น
อืม
product ใหม่ๆและที่สำคัญนะครับโครงการนี้เนี่ย
ค่ะ
เรา ได้ทำ MOU หรือเป็นมี partner เป็นเซ็นทรัลกรุ๊ป
อืม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ผ่านเข้ารอบหรือคัดเลือกจากโครงการนะครับจะได้นำไปขาย
อา ค่ะ ผลงานนี้ อื
ในร้าน
ม
ในร้านกู๊ดกู๊ด
ค่ะ
ครับ อยู่ในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป
ของในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปอืมค่ะ
ใช่ครับในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปซึ่งจริงๆเซ็นทรัลกรุ๊ปเนี่ยก็ช่วยเหลือเราเยอะแยะมากมายโดยผ่านศิษย์เก่านะครับดร.ชาติชาย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ให้เครดิตอาจารย์ดร.ชาติชายนิดนึงครับซึ่ง
<laughs> ค่ะค่ะ
ผมเชื่อว่าคนในมอ.น่าจะรู้จักดร.ชาติชายเป็นอย่างดีเป็นศิษย์เก่าคณะรัฐศาสตร์นะครับครับ
อืม ค่ะ
ก็ช่วยเหลือ งานวิจัยชิ้นนี้เป็นอย่างดีเลยโดยที่
อืม
ยอมมาเป็น partner ให้เป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดให้เพื่อ
ค่ะ
พัฒนาผู้ประกอบการในพื้นที่นี่แหละครับที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยแล้ว ส่งขายหรือ ขายใน shop ของทางเซ็นทรัลกรุ๊ปเลย
อืม
ที่ชื่อร้านว่า Good Goods นะครับแล้วก็มีที่หนึ่งที่ทางเซ็นทรัลกรุ๊ปเปิดโอกาสให้เรา
ค่ะ อา
ไปวางผลิตภัณฑ์ได้ก็คือที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตเชียงใหม่
อืม โอ้ค่ะ
ครับ2แห่งนะครับตอนนี้ที่เรามี
อืม
partner กันกับทางเซ็นทรัลกรุ๊ป
ค่ะนะคะพูดถึงตอนแรกเนี่ยค่ะต้องบอกว่าพูดถึงคำว่าบาติกบางคนอาจจะนึกถึงในแง่ของผ้าอย่างเดียวแต่ที่อาจารย์ได้บอกมาก็คือว่าจริงๆแล้วสามารถออกแบบ
ครับ ครับ ผ้าอย่างเดียวใช่ ครับ ใช่
ลงกับผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้น่าจะก่อเกิดเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์
ครับ ครับ ใช่
ตามที่เราได้
ใช่ครับ
ตามชื่อโครงการเลยนะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์เนี่ยจะเกิดขึ้นในมิติใหม่ที่เชื่อว่าจะเป็นอะไรที่
ครับ
จะเป็นอัตลักษณ์
ครับ
นะคะของพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็อย่างที่ได้นำเรียนนะคะว่าจะได้ต่อยอดแล้วก็มีในเรื่องของการไปวางที่ตลาดไหนอย่างไรนะคะซึ่งในส่วนนี้บางท่านที่สนใจเนี่ยค่ะอาจจะต้องมี
ครับ ครับ
นะคะการที่จะประสานหรือว่าจะสมัครหรืออะไรอย่างไรไหมคะอาจารย์เผื่อว่าบางท่านอาจจะดูอยู่แล้วเนี่ย
ได้ครับ
ค่ะ
รบกวน
ค่ะ
พี่เอา ad โฆษณา
ค่ะ อา
ที่ทาง ของสถานีวิทยุเมื่อกี้ครับหรือคณะศิลปกรรมขึ้นก็ได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะ
ครับจริงๆตอนนี้ครับเราเปิดรับแล้วนะครับเปิดรับผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
นะครับที่ สนใจนะครับอยากจะมา up skill re skill กับทางคณะศิลปกรรมศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆเราแบ่งออกเป็น3ระยะนะครับคือทั้งปีเนี้ยเราจะมีการ ช่วยเหลือผู้ประกอบการในทุกๆ skill เลยครับ
อืมๆ
มันเป็นความร่วมมือ3คณะอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
ใน skill แรกเนี่ยก็จะถูกพัฒนาโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์โดยที่ผู้ประกอบการเนี่ยทั้งที่เป็นผู้ประกอบการผ้าบาติกและนักออกแบบ
อืม อืม ค่ะ
จะเข้ามา up skill re skill ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านบาติกไม่ว่าจะเรื่องของการดึงอัตลักษณ์ของตัวเองออกมาการใช้สีอย่างไรการใช้ผ้าอย่างไรหรือการใช้เทคนิคบาติกนะครับไปลงกับวัสดุอื่นๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นักออกแบบเนี่ยมาได้เลยครับตอนนี้มาสมัครได้เลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วลองใช้เทคนิคบาติกเนี่ยมาสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆดู
อืม
เผื่อว่ามันจะไปถูก ต้องตาต้องใจ
อาอาจจะแบบเรียกว่าปังอะนะ <laughs> นะคะ
ใช่ใช่ครับต้องตาต้องใจกับ
ค่ะ
ผู้ประกอบนักอาจจะเป็นนักลงทุนที่อยากจะลงทุนหรืออาจจะเป็น
อืม อืม ค่ะ
ผู้ที่ต้องการเสพงานศิลป์ทั้งหลายแหล่อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับอาจจะราคาสินค้าของท่านที่ทำอยู่เนี่ยอาจจะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นก็ได้
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นคือ part หนึ่งของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ
อืม
อันนี้คือเป็น part ที่เรียกว่า upskill reskill
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอผู้ประกอบการซึ่ง upskill reskill กับทางศิลปกรรมศาสตร์เรียบร้อยเนี่ยก็จะถูกส่งมาที่คณะมนุษย์นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งคณะมนุษย์ก็จะมาดูเรื่องของ
ค่ะ
business model canvas การวางแผนธุรกิจ
อืม อืมค่ะ
การวิเคราะห์ ทางการเงินนะครับว่าเอ๊ะเรา
ค่ะ
สุขภาพทางการเงินของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นยังไง
อาเป็นยังไงนะคะ
เราจะไปต่อได้ไหมเราจะต้อง
อืม
ใช้แหล่งทุนไหนหรือเปล่าหรือแล้วเราก็มีการวางแผนทางธุรกิจ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องของ ผู้ประกอบการเองหรือวิสาหกิจชุมชนเองนะครับว่าเป็นอย่างไรอันนี้ก็คือจะเป็นการส่งผ่านจากคณะศิลปกรรมมาที่คณะมนุษย์
อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับพอเสร็จสิ้นกระบวนการที่คณะมนุษย์
ค่ะ
นะครับคณะมนุษย์
อาไป ต่อที่
ก็จะส่งไปที่คณะศิลปกรรมคณะวิทยาการสื่อสารนะครับ
อา วิทยาการสื่อสารค่ะ
คณะวิทยาการสื่อสารก็จะ
ค่ะ
ให้ knowledge ให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ storytelling การเล่าเรื่อง
อืมค่ะ
นะครับการสื่อสารการตลาด
อา
นะครับการเป็น content creator
ค่ะ อืม
นะครับ การที่จะพยายาม present
ค่ะ
ว่างานของตัวเองเนี่ยให้ออกสู่สายตาของผู้บริโภคว่าควรจะทำยังไง
ค่ะ อืม
อันเนี้ยก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งของคณะวิทยาการสื่อสาร
เราเห็นเส้นทางเลยนะคะที่อาจารย์เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอืมค่ะ
เส้นทางใช่ครับมันเป็น ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำใช่ครับก็คือจะถูกส่งผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า
ค่ะ
pitching แล้วก็ matching
อืม
ก็คือเราจะสอนให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รู้จักการ
ค่ะ
pitching matching
ค่ะ
นะครับกับสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยงานของเขาเนี่ยมีคุณภาพแล้วมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม ค่ะ ได้รับการตอบรับที่ดีใช่ไหมคะอาจารย์แบรนด์ต่างอา
แบรนด์อื่นๆอาจจะสนใจอยากจะมา
อาค่ะ
collab ด้วยเราเคยเห็นผลิตภัณฑ์เช่น
ค่ะ อา
Uniqlo เนี่ยผมขอยกตัวอย่างนะครับ Uniqlo เนี่ยเขาก็ไป
อาค่ะอาจารย์ค่ะ
collab กับอย่างอื่นหมายถึงว่าแบรนด์อื่นเช่น
อืม
Marvel เอยหรืออะไรเอยอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเขาอยากจะอาจจะมา
อืม
collab กับงานบาติกของเราก็ได้
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งมูจิในเครือเซ็นทรัลเองซึ่งก็มีร้านหรือมี
อืม
shop ของตัวเอง
ค่ะ
อยากได้ผลิตภัณฑ์บาติกเนี่ยไปเป็นเสื้อผ้าในผลิตในร้านของเขาก็ได้
อืมเราอาจจะเห็นในอนาคตก็ได้นะคะเราอยากจะเห็น <chuckles>
ใช่ เราอยากจะ เห็น ว่าผู้ประกอบการในท้องถิ่นของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
อยากไปถึงจุดนั้นให้ได้
อืม
นะครับซึ่งเนี่ยเราก็เลยมีกระบวนการของการ pitching matching เนี่ยเพื่อสอนให้ผู้ประกอบการในอนาคตคือถ้าหมดโครงการวิจัยเราไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการเนี่ยเติบโตได้
อืม
นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปสู่วงจรของธุรกิจได้เราเคยดูซีรีส์เช่นสงครามส่งด่วน
อืม อันนี้ อาค่ะอาจารย์แหม
นะครับเราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการเรา
อาจารย์แบบว่าก็ยกตัวอย่างว่าอัปเดตมากเลยนะคะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ครับอยากให้ผู้ประกอบการเราเป็นอย่างนั้นบ้างนะครับในอนาคตหัดไปหา
อืม
partner
ค่ะ
ไปดูว่าการ matching ทำไงเหมือนกับที่สงครามส่งด่วน
อืม
matching กับมอลลี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อา นะคะ
ใช่ไหมครับเราก็อยากจะให้ลักษณะออกมาเป็นลักษณะประมาณอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนั่นคือ
อืม
part หนึ่งที่เราอยากจะให้ผู้ประกอบการทำนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าผู้ประกอบการยังไปไม่ถึงเราก็ยังมีช่องทางหรือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
distribution ก็คือทางเซ็นทรัลที่จะรองรับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับไปขายใน
อืม ค่ะ
shop ของเขา
อา
ในเครือเซ็นทรัลเอง
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่มาร่วมโครงการก็
นะครับ ครับ
คือไม่ต้องกังวลทุกอย่างเนี่ยเรียกว่ามี
ไม่ต้องกังวลเลยครับ มีกระบวนการมี
เปรียบเหมือนกระบวนการต่างๆดูแลกันตั้งแต่อย่างที่ได้บอกไป
ครับ ครับ
นะคะทั้งในแง่ขององค์ความรู้ทั้งในเรื่องของอะไรต่างๆจนนำสู่เรื่องของสินค้าที่จะไป
ใช่
วาง
ครับ
นะคะจำหน่ายหรือว่าออกสู่ตลาดนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งหลายๆกลุ่มเนี่ยค่ะบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของภูมิปัญญา
มี
มีสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นในฐานะของผู้ประกอบการที่ท่านได้ทำอยู่เดิมแล้วค่ะแต่ว่ามาร่วมโครงการนี้นะก็จะได้
ครับ ครับ
Upskill Reskill ต่างๆนะนำไปสู่เรื่องของนะคะความยั่งยืนที่จะต่อยอดไปสู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าต่อไปนะคะ
skill ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนโครงการนี้เนี่ยเรียกว่าเนี่ยจะ มีการคิดว่าห้วงของการดำเนินการใช้ระยะเวลาประมาณแค่ไหนอย่างไรคะอาจารย์
จริงๆระยะเวลาของโครงการนะครับ 1ปีเต็มๆเลยครับตามแหล่งทุนที่ให้มานะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้กระบวนการก็คือเปิดรับ ผู้ประกอบการแล้วนะครับตามที่แอดโฆษณาที่ได้ขึ้นไว้นะครับซึ่งสามารถดูได้ผ่านช่องทางตอนนี้คือคณะศิลปกรรมศาสตร์
ค่ะ ได้เมื่อสักครู่ ค่ะ อืม ค่ะ อา
คณะมนุษยศาสตร์
ค่ะ
คณะวิทยาการสื่อสารและก็สถานีวิทยุ
อืม
มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องไปยังLED หน้ามอหน้ามหาลัยนะครับหรืออาจจะทางเพจของมหาลัยหลักของที่หาดใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ ตรงนี้จำกัดไหมคะอาจารย์
ไม่จำกัดเลยครับเปิดรับเลยครับแล้วก็
ไม่จำกัดอืม ค่ะ
เราอยากได้คนที่มี potential มีความฝัน
อืม
นะครับว่า
อืม
เราอยากเอาของของเราเนี่ย
ค่ะ
อยากจะสื่อสารไอสิ่งที่เรามีเนี่ยออกสู่ภายนอก
อืม
นะครับเราไม่จำกัดเลยว่าจะอย่างไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกผู้ประกอบการที่สนใจนะครับสามารถสแกน QR code ที่มีไว้ในหน้าแอดโฆษณาได้เลยนะครับในนี้
อืม ค่ะ
ก็จะมีใบสมัคร
อาจะมีรายละเอียดต่างๆอยู่ใช่ไหมคะ
รายละเอียดอยู่เป็น Google Form ครับกรอกเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เยอะมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ผู้ประกอบการเนี่ยที่จะมาสมัครกับเราต้องมี portfolio
อา ค่ะ
ต้องยื่น portfolio ให้เราดูว่าเอ้ยที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้างเราจะได้มาดูว่าเอ้ยเขามี
อืม
potential มากน้อยเพียงใด
อา ค่ะค่ะ
อาจจะไปต่อกับเราได้ไหม
อืม
นะครับแต่จริงๆเราอยากได้ ผู้ประกอบการที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สะท้อนอัตลักษณ์ของตัวเองซึ่ง
อืม
ผมมองว่าในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยมีเยอะมาก
เยอะนะอาจารย์ค่ะอืม
เยอะมาก เยอะมากครับมีเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนที่ทำผ้าบาติกหรือทำผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ลองมาเปลี่ยนแนวบ้างเราเอาเทคนิคบาติกเนี่ยไปใช้ดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ค่ะนะคะคือบางอย่างคำว่าอัตลักษณ์ภูมิปัญญาทุกอย่างนะคะก็สร้างสรรค์มาร่วมให้เรียกว่าตามยุคสมัยที่อาจจะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่นะคะเป็น
ครับ ครับ
สิ่งที่จะทัชใจกันละกันนะสำหรับได้ทุกกลุ่มทุกวัย
ครับ ใช่
นะคะซึ่งเชื่อว่าหลายผู้ประกอบการเนี่ยค่ะก็มีในเรื่องของพลังมีในเรื่องของความเข้มแข็งอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะแล้วยิ่งมาเข้าร่วมโครงการก็ยิ่งจะได้นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ก่อเกิดเป็นเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็เหมือนกับจะได้เปิดมิติอื่นๆที่จะเพิ่มเติมอย่างที่อาจารย์ได้นำเรียนกันต่อไปนะคะเอาล่ะค่ะนะคะอาจารย์อยากจะมีอะไรที่จะกล่าวฝากเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับโครงการค่ะ
ระดับหนึ่งครับ ครับ ครับ ก็ฝาก ถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะครับที่ได้รับข้อมูลข่าวสารหรืออาจจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำจากทีมงาน นักวิจัยนี่แหละครับที่แบบไปเชิญชวนนะครับว่า
อืม ค่ะค่ะ
ให้เข้าร่วมโครงการนะครับอยากจะให้ลองมา
อืม
เข้าร่วมโครงการนี้ดูนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะได้
ค่ะ
up skill re skill
อืม
นะครับ2จะได้เรียนรู้ในเรื่องของ business model ต่างๆนะครับ
อืม
เรื่องของการวางแผนธุรกิจเรื่องของการวิเคราะห์ทางการเงินแล้วก็จะได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการทำ
ค่ะ
content creator ในอนาคตนะครับเรื่องของการเล่าเรื่อง
ค่ะ
storytelling การสื่อสารการตลาด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ประกอบการในพื้นที่จะได้มีช่องทางการจัดจำหน่าย
อืม
ผ่านไปยัง ห้างสรรพสินค้าชั้นนำระดับประเทศเลยนะครับเซ็นทรัลนี่คือระดับประเทศเรารับรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าระดับประเทศซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้า
ค่ะอืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ทำได้ดีมีคุณภาพแล้วก็สามารถผลิตได้ในปริมาณที่เหมาะสมหรือมากพอสมควรเนี่ยเรายังมีช่องทางการตลาดไปยังต่างประเทศด้วยผ่านกลุ่มเซ็นทรัลเพราะทางเซ็นทรัลเองเขาก็มีห้างสรรพสินค้าในต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็อยากได้นักออกแบบด้วยเช่นเดียวกันที่อยากจะเอา
อืม
องค์ความรู้หรือศาสตร์ทางด้านบาติกเนี่ย
การออกแบบ
มาผสมกับ
อืมของบาติก ค่ะ
การออกแบบวัสดุที่เขาทำอยู่
ค่ะ
เช่นบางคนอาจจะทำ หวายอยู่อย่างเงี้ยครับเป็นโคมไฟหวายลองเอาเทคนิคบาติกเอาสีบาติกเนี่ยไปลองดูเผื่อมันจะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มของสินค้าของเขาเองหรือแม้กระทั่งบางคนทำกระดาษอยู่ก็จะอาจจะเอาเทคนิคบาติกเนี่ยไปวาดลงบนกระดาษกลายเป็นวอลเปเปอร์ซึ่ง
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา
ฝรั่งอาจจะชอบ
โอ้โฮนะคะอันนี้แบบว่าเริ่มที่จะมองเห็นอะไรที่เราอาจจะ
ถูกไหมครับ ใช่
ว้าวหรือว่าคิดไม่ถึงมาก่อนก็ได้นะคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับซึ่ง มันก็จะเป็นการเปิดตลาดมันก็จะเป็นการ
อืม
ได้ตลาดใหม่ๆเกิดขึ้น
ค่ะๆอืม
นะครับอันนี้คืออยากฝากผู้ประกอบการเลยว่า อย่าเก็บความฝันของตัวเองไว้ในแค่3จังหวัด
อืม ค่ะ
เอาความฝันนั้นนะครับมาทำให้มันเป็นจริง
อืม
เรามีของอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเราสามารถ ไปได้ไกลกว่าที่มีอยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องดิ้นรน
ค่ะ
ทำด้วยตัวเอง
อืม
เรามีมหาลัยซึ่งมีองค์ความรู้และเป็นความร่วมมือการบูรณาการกันถึง3คณะ
ค่ะ อืม
มาช่วยผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
partner ที่แข็งแกร่งมากคือเซ็นทรัลเนี่ยมาช่วยอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าผู้ประกอบการในพื้นที่เข้ามาเถอะครับมาร่วมโครงการกับเรา
อา อืม
ระยะเวลา1 ปีซึ่งผู้ประกอบการได้รับการ
ค่ะ
train ต่างๆแล้ว
ค่ะ
ต่อยอด เรามีช่องทางการตลาดให้คุณจะไปไกลกว่าที่อยู่ในพื้นที่นี้แน่ๆ
อืม
นะครับอันนี้ฝากไว้ครับ
นะ ค่ะนะคะเอาละค่ะนะคะก็ต้องบอกว่านะคะในเรื่องของการดำเนินโครงการนะอาจารย์บอกว่าระยะเวลา1ปีเนี่ยนะคะยังมีการเดินทางเรื่องราวอะไรต่างๆที่เชื่อว่าความน่าสนใจเนี่ยนะคะก็
ครับ
จะมีอาจจะได้มาอัปเดตนะคะในห้วงโอกาสต่อไปอีกนะคะว่าอย่างไรนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่เราจะได้เห็นก่อเกิดเป็นรูปธรรมนะคะ
ได้ครับ ครับ ครับ
อีกไม่ช้านี้อย่างแน่นอนนะขอให้ทุกท่านอย่างที่อาจารย์ได้บอกนะคะว่าความฝันหรือว่าสิ่งที่เป็นต้นทุนนะคะทางวัฒนธรรมต่างๆความเป็นอัตลักษณ์ต่างๆเนี่ยค่ะขอให้ส่งต่อออกมาแล้วจะได้รับการเผยแพร่ต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะคะเอาละค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.ชาครประพรหมนะคะหัวหน้าโครงการวิจัยการจัดตั้งหน่วยเร่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์พหุวัฒนธรรมชายแดนใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อขับเคลื่อนอัตลักษณ์ผ้าบาติกงานหัตถศิลป์ชายแดนใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
แล้วก็รายการที่นี่มอเราก็จะเจอกันนะคะในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติค่ะนะคะและอาจารย์ชาครนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง